Sul Sul Simmer ชาวไทยทุกคนพบกับผมนะครับ ChopcolateCake จากเพจ The Sims Thai Fan ครับ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยตอนสี่ทุ่มนะครับทาง The Sims ก็จะเปิดตัว trailer ภาคเสริมใหม่นะครับ Expansion Pack ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมตื่นเต้นมากตอนนี้ผมแบบว่ากำลังรอดูอยู่พร้อมทุกคนนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยคาดหวังว่ามันจะเป็น ภาคเสริมที่เกี่ยวกับ farming นะครับ farmer อะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรตอนนี้เนี่ยสี่ทุ่มแล้วด้วยทุกคน อ๋อ ตอนนี้อีกแค่สามสิบวินาทีนะครับ ตัว trailer ก็จะเปิดเผยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นภาค farmer อย่างที่เราคิดกันหรือเปล่า ตื่นเต้นมากครับ เฮ้ยสิบนาทีทุกคน Farmer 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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยกระต่าย Cottage Living โอ้ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ย เฮ้ยกระต่ายน่ารักมากอุ้ยเดี๋ยวเราเล่นกับกระต่ายได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยดูดูดูกระต่ายเฮ้ย นี่คือตัวอะไรลามะเหรอ หรือแพะวะ เฮ้ยไก่เฮ้ย Farmer เฮ้ยเฮ้ยจิ้งจอก <laughs> อุ้ย เฮ้ยเราเลี้ยงไก่ได้แล้วเราเลี้ยงไก่ได้แล้วเฮ้ยวัว เฮ้ยเฮ้ยเด็กทำกับข้าวใช่ป่ะเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยมึงสวยมากอ่ะ เฮ้ยงานประกวดแบบผลอุ้ยผมสวยมากผมสวยมาก โอ้มีงานประกวดแบบผลไม้ด้วยเออเจ๋งอ่ะ น้องกระตุย โอ้ สวยมาก เฮ้ย น้องวัวสีสวยมาก September สอง อ๋อ July ยี่สิบสอง นี้ อ๋อ Cottage Living นะครับ Bravo ดีมาก ดีที่สุด อ่า อ่า รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เป็นแพ็คนี้ ฮ่า ผมกดไลค์ไปแล้วนี่ ขอดูอีกรอบนะครับ เราเล่นกับนกได้ด้วยนะ อันนี้เจ๋งแจ๋วมาก มีนกอึลงมาด้วยนะ Cottage Living ปุ๊บ อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะ อ๋อ รูปไก่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นกระเป๋าอ่ะ รูปไก่ครับ ไม่ก็ เมืองมันค่อนข้างเป็นเมืองแบบแนวยุโรป แบบชนบทอะนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะ มิสซิส Campbell Bottom อุ้ยทุกคน แป๊บนึง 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 ทุกคนดูนี่นะ นี่มีม้านะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจมันคือลามะ <laughs> แต่ผมว่าอาจจะเป็นลามะนะ เพราะว่าทางเดอะ คือแบบเกมซิมมันผูกพันกับพวกตัวลามะมากเลยทุกคน จำได้ไหม พวกตัวลามะที่มันจะเป็นเหมือนชุดมัดคอตใช่ไหม The Sims สี่จะมีชุดมัดคอต อะไรแบบเนี้ย ทำไมไม่เอาแกะหรือแพะเนาะ หรือมันเป็นแกะหรือแพะ <laughs> ผมไม่แน่ใจอ่ะ ผมขอจับทุก detail ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ทรงผมนี้มันเป็นทรงผมที่อัปเดตอยู่ในภาค ใน ในภาคหลักเนาะ เพราะว่าผมจำได้ว่าทรงผมเนี่ยมันเป็นของภาค อ่า Island Living นะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในภาคหลัก อ่า นี่นี่มีน้องกระต่ายนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นของตกแต่ง แล้วอันนี้ไม่แน่ใจเพราะเห็นกระต่ายมุดลงไปด้วยใช่ไหมตอน ตอน ตอนจบอะ โอ้อยากเล่นไวๆจังเลย อุ้ย อุ้ย ทรงผมคนนี้สวยมากทุกคน เห็นปั๊บเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย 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 กระต่ายมีหลายสีด้วยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ โอ้ นี่นี่เราดูสิ ทรงผมเขาสวยนะ ไม่ทันเดี๋ยว ผมหยุดตอนที่แบบทรงผมสวยๆไม่ได้เลย มีการแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เล็มขนนะครับ ตกลงผมไม่แน่ใจว่าลามาหรือเปล่า ผมเรียกว่าลามะไปก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ชุดน้องน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย ดู เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน อันนี้คือไก่มันใส่เสื้อใช่ปะ เหมือนไก่มันใส่เสื้อเลยอ่ะ อ๋อเอาแป๊บนึงนะ ผมอยาก อุ้ยคลิปสองนาทียาวมากเลย ปลูกฟักทองนะครับ ฟักทองเนี่ยน่าจะยังไม่มีในแพ็คไหนๆเนาะ ส่วนเห็ดไม่มีแล้ว แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นการแบบ การทำฟาร์มในรูปแบบใหม่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ เนี่ย มีการถักอันนี้ด้วยอ่ะ แล้วน้องคือแบบ baby อ่ะ อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่ baby toddler นะครับวัยเด็ก เด็กวัยคลานเล่นกับกระตรงกระต่ายได้ด้วย หมาป่า ความจริงเนี่ยหมาป่าเราเรามีตั้งแต่แพ็ค Cats and Dogs แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นแมวที่มันไปใช้ skin ของหมาป่า Fox เออใช่ปะวะ ไม่น่าใช่นะครับ ไม่หมาก็แมวที่มันใช้ skin ที่เป็น Fox แทนเนี่ย เจ้าลามาก็พ่นให้อะ <laughs> เออแบบน่ารักเนาะ ปกป้องกระต่าย แปลว่า แปลว่าเราน่าจะแบบว่า คือการเลี้ยงกระต่ายของเราอาจจะมีอุปสรรคก็คือเป็นหมาป่าอันนี้ด้วย อันนี้อาจจะต้องระวังในการเล่นด้วยเนาะ อุ้ยน่าสนใจอ่ะ อ่า เก็บไข่ไก่ด้วยครับ เฮ้ย เฮ้ยแบบว่า <laughs> คือลูกไก่แตกค่ะแบบ แตกที่จากในมือเลยอ่ะ เออ อันนี้น่ารักนะ ลูกเจี๊ยบเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ลูก อ่ะ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ นี่น้องลูกเจี๊ยบ อันนี้คือแบบรีดนมวัวด้วย มีกระต่าย มีไก่นะครับ มีวัว มีลามะ เยอะมากนะ แต่ไม่เห็นนก แต่เหมือนแบบว่านกมันเป็น object ที่ไม่น่าจะเลี้ยงได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นแบบว่าเด็กอะน่าจะทำอาหารได้แล้วนะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดเหมือนแอนิเมชันของภาคสามอะเขาทำได้นะครับ คือตัวเด็กมันจะตัวเตี้ยกว่าเคาน์เตอร์ใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีเก้าอี้เล็กๆ แล้วเด็กมันก็จะมายืนบนเก้าอี้ในการล้างจานปะ ในภาคสามอะหรือภาคสี่ไม่แน่ใจ หรือมันไม่ได้ทำอาหารนี่ไม่รู้นะครับ เฮ้ยมีปิกนิกด้วย ผมไม่รู้ว่ามันแบบเป็นของตกแต่งหรือเปล่าใช้ได้จริงไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าเด็กเด็กวัยคลานมันมานั่งร่วมโต๊ะอันนี้ได้ด้วยเห็นไหมอ๋อมันน่าจะใช้เป็นเก้าอี้เด็กหรือเปล่าเพราะไอ้โต๊ะที่มันเป็นโต๊ะแบบเนี้ยกระต่ายกินหญ้าเฮ้ยแป๊บนึงนะผมขอชื่นชมเมืองนี้แป๊บนึงมันเป็นเมืองอังกฤษแบบแบบชนบทอ่ะเออแบบแบบชนบทจริงๆนะเนี่ยทุกคนเฮ้ยช่องนี้มันน่าจะแบบใช้ได้ไม่จริงหรอกผมว่านะแต่อาจจะจริงก็ได้นะทำไมใน trailer มันชอบดูเป็นเป็นอะไรที่แบบดูมีชีวิตชีวานะพอเราเล่นจริงแม่งแบบไม่ได้อย่างนี้เลยเออทุกคนต้องแบบเผื่อใจด้วยนะอย่าคาดหวังนะเย้ นี่ผมชอบอันนี้มากเลยนะ งานประกวดพืชพันธุ์มา พืชพันธุ์ผัก พืชพันธุ์ไม้อะไรอย่างเงี้ย ผมเวลาดูหนังแบบซีรีส์ ซีรีส์เก่าๆใช่ไหม ซีรีส์ฝรั่งเก่าๆมันจะชอบมีงานแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ชอบมาก นี่นี่นี่ทรงผมคนนี้ก็สวย อุ้ย เสื้อตัวนี้สวยอยู่นะ ชุดเต็มตัวแน่เลย แล้วก็น่าจะเป็นต่างหูใหม่ ผมไม่แน่ใจ เหมือนยูนิคอร์นเหมือนกันนะครับ <laughs> ใช่ปะวะ อุ้ย เสื้อถักไม่ทันอีกแล้ว <laughs> น้องกระต่าย น้องกระต่ายแบบมุดไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบ เป็นซากปรักหักพังนะครับ นี่เป็นเขาวงกตเล็กๆ แล้วก็มีริมธารว่ายน้ำตรงนี้เขาว่ายน้ำกันได้ใช่ไหมเมื่อกี้ เหมือนตอนต้นคลิปเขาว่ายน้ำกันได้เลยอะ Feed your soul อุ้ย เฮ้ย ทุกคน ลามาเท่มากอะดูดิ ใส่แว่นแล้วก็ใส่ไอ้นี่ด้วยอะ เฮ้ย เจ๋งอะ อยากเล่นแล้วอะ เฮ้ย ผมว่ามันไม่น่าจะมีประกาศแค่ไอ้นี่หรือเปล่า อาจจะมีประกาศ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ประกาศ เขาเรียกประกวด ประกวดสัตว์ด้วยหรือเปล่า น่าสนใจนะ เนี่ยผมชอบน้องวัวที่มีสีสันนะครับ แล้วเราก็มาสั่นกระดิ่ง น่าจะทำอะไรกับน้องวัวได้มากกว่าสั่นกระดิ่งแหละ เนี่ย available July second นะครับ น่าสนใจมาก Make friends with animals, life of the life of the land นะครับ and enjoy village life with the Sims four Cottage Living Expansion Pack Launch ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็น่าจะเป็นเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะครับ ประเทศไทย Oh my god ทำไมเขาปล่อยภาคเสริมไวขนาดนี้ มันต้องอีกเดือนนึงเลยนะ Oh my god <sighs> ทุกคนครับ คืนนี้ผมว่าผมแบบนอนหลับสบายแล้วนะครับ มาสักทีนะครับ กับภาคเสริมที่ทุกคนรอคอยนะครับ กับ Farming หรือว่า Cottage Living นะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้เนี่ยผมคงจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับภาคเสริมแพ็คนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะถ้าเกิดภาคเสริมแพ็คนี้ปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยก็จะรีบเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงภาค Dream Home Decorator ที่ผมติดค้างในส่วนของ Gameplay ตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นอยู่นะครับ เพื่อที่จะรีบมารีวิวแล้วก็สรุปสรุปให้ทุกคนได้รู้ในส่วนของ gameplay ของภาค Dream Home Decorator ไวๆนี้แน่นอนครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Simmer ชาวไทยทุกคน คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ กับแพ็คนี้ที่มาแล้วนะครับ หวังว่าจะสมดังใจหวังกันแล้วสักทีนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ แดกแดก